ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตแจ้งรายชื่อผู้ที่รับที่ขึ้นไปรับเป็นตัวแทน
อีกสักครู่นะคะทาง ปีท่านก็จะได้เดินไปบริเวณบนเวทีเลยนะคะเพื่อเปิดกรวย
ครับผม นางสาวรพีวรรณบำรุงผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสระบุรีครับ
จังหวัดด้วยนะคะที่จะร่วมรับต้นกล้านะคะไปพร้อมๆกับเราซึ่งทางที่
กรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงห่วงใยด้านการป่าไม้และสิ่งแวดล้อมมาอย่างยาวนานที่ดินทำกินให้มีระบบได้ฟื้นฟูระบบนิเวศและสร้างจิตสำนึกในที่ดินทำกินในนามรัฐบาลโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 20 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เน้นย้ำต่อที่ประชุมในการประชุมภาคีป่าไม้ได้ดำเนินโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 ที่ป่าไม้และพื้นที่สีเขียวทั่วประเทศทั้งนี้เพื่อเป็นการฟื้นฟูธรรมชาติและ
งานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยหน่วยงานทุกภาคส่วน ภาครัฐ
ผู้บัญชาการผู้การทหารม้าท่านผู้แทนของมณฑลทหารบกที่18และผู้บัญชาการเรือจากท่านนายซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดทำโครงการนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
วุฒิชัยบำรุง พาณิชย์จังหวัดสระบุรี ลำดับที่8ร้อยตำรวจตรีสิงห์ชัยคำยอดนายอำเภอเสาไห้